อันนี้น่าจะเป็นปลาไก่ ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้ซอสมะเขือเทศ
ว้าว
มีกุ้งแช่ด้วยนะคะ
เอ๊ะ
เจทิพย์ ขอบคุณพี่ทิพย์นะคะ
น้ำเสียยังก่อน
เมียพายุ
พายุ
เออ
เรามากินข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี้เลยนะคะ
กินได้อยู่บ่ต้องจิ้ม
วันนี้นะคะ อ่าแค่เอิ่งกับเอิ่งพี่น้องขาเพิ่นเฮ็ด อาหารมาให้เดเด้เอามาฝาก
กินก็น้ำปลา
ว้าว
เออได้
อันนี้ยังไง
ปลาไข่ไหมปลาไข่ทอดไหม
อันนี้เมี่ยงปลาทู
อ๋อมีซอสไหนบ่นะ
เนี่ยไม่คนเดียวอยู่ คนนี้
อันนี้น่าจะเป็นปลาไก่
ปลาไก่ปะ
ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้ซอสมะเขือเทศ เอาอยู่บ่ มันมีสองแบบ
สิไปเยี่ยมไปยามอยู่เพิ่นอยากให้ไปเยี่ยมไปยามอยู่บ้านมีเวลาไปเพื่อ นี่น่าเป็นกุ้งจุบแป้งทอด
ไปกินคนเดียวเนาะ
กินแบบสองแบบ
อันนี้เป็นอะไร
มีซอสมะเขือเทศกับอันนี้ บ่มักเนาะ
ต้องน้ำจิ้มด้วย
ฮะ
มักน้ำจิ้มซอสพริก
เนี่ย
มันแซ่บอยู่เนี่ยเอาไปกินกับปลาไก่
เนี่ย
กินกาก
สำนักเจ้าแม่
เปิดไฟล่ะ
แต่ยังว่าซาลากับบอกเกาซ้ำหนามัน
เมืองพี่น้อง หมูเขาอยู่หม่องหนึงได้แต่ว่าบ่บ่อยู่สร้างขึ้นดีๆดอก
ว่าเนี่ยแต่งหน้า
พ่อแม่
แต่งหน้าใส่ดอลลี่อายใต้นี่ เจ้าหัวมาสั่น
ไม่เอาไหมคะกุ้งแช่ เอาไหม
อ๋อมือมันก็ได้
ว้าว
มีกุ้งแช่ด้วยนะคะ
มันมีพัดลมอยู่บ่ ตัวน้อย
เอาผักห่อก่อนพี่น้อง
อันนี้เราไปเอาหมกม่วง
โอ้ยอยากได้น้ำหมกม่วง
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
ตรงนี้มันจะเป็นของ
ไว้
กุ้งบ่ในไต
เจทิพย์ ขอบคุณพี่ทิพย์นะคะ
น้ำเสียยังก่อน
เมียพายุ
พายุ
เออ
อยากที่ตกมือ
เอาอย่าเราจื้อบ่ได้ <laughs> จำซื้อมันบ่ได้
ร้านเอิงเอิงเอย จือได้อยู่ค่ะ
อันนี้เป็นตะเปียนบ่ค่ะ
What?
เนี่ย
สู้ๆบ่
เดี๋ยวที่ชูข้างแม่เยา
มันฟง อันนี้เมียงปลาทูด้วยนี่
บอกได้แล้วกินของ
บอกค่ะ บอกแล้วว่า
แซ่บบ่กินแซ่บ
บอกแล้วบอกไปว่าอุ้ย
แค่ไหนเอฟบอก
คอยก็เลยดีใจเขาก็ว่าเขาไปเริ่มตา
เตรียมมาเฮ็ดได้ยาเสาคือตัวเก่า
ถามไม่รีบเพิ่งเลยจ้าบอลบอลแต่ดีดีจ้า แล้วตัว ก็เลยตัวจ้าไม่รีบบอกถามไม่รู้เลย ใช่ไหมแม่ ตอนนี้เราบอกว่าจะตัว อุ๊ยน้ำจิ้มอร่อยนะ
จริงๆเขาตอบเรียนมาบอก
อร่อยมาก
ได้ได้ตุนเนาะ <laughs> กินเผ็ดบ่ได้นั่งเบิ่งหมู่
แบบพอ
นั่งเ
กุ้ง ไปย่าบ่กินหรอก
อ๋อ
ก็กินเผ็ด
เขาบอกเจ้าแล้วว่า
ว่าหยัง
เจ้ากินไปโหลดคือข่อย
นี่ไหนใครที่ใครกินเผ็ดหน่อยๆคือเห็นว่านอนบ่ได้เลย
ก็ไปกินหยังมาเมื่อคืน
ไม่ได้กินหยังเลยกินมัน
เจ้าภาพเอาของมาส่งบอก
กินอันนั้นแหม กินบักไฟแหม กินบักไฟ ไม่รู้มันเอาหยังมาส่งบ่แม่นจะอาจจะมีข้าวเหนียว
อร่อยมากค่ะเดเด้
แต่ว่าแม่
ขอบคุณเดเด้นะคะ
มันนั่น เราบ่ได้อันนั้นเราบอกว่า อยากฝากกุ้งกับปลาหมึกมาให้ย่างอยู่หลังฮ้านอยู่แต่ว่า
มันบ่มีหม้องย่าง
เราสิซื้อเตากับตานให้กับเหล็กย่างให้อันก็เลยว่าเอี้ยผู้ใดที่ไปเก็บตอนสุดท้ายซั่นดอก ก็เลยว่าพุ่นละสันมาขอนแก่นรอบหน้าจั่งกินนี่เราก็เลยพายางซื้อของตลาด แต่ว่าบางอย่างก็อยู่ในร้าน เอาคือบ่มีน้ำ
นี่นี่
อยู่ในถังมันเบิดบ่
ใส่แม่
ทางนั่น
เอาบอก
อันมันบ่เบิดเด้อ โอ๊ย
อร่อยมากค่ะ
เนี่ยอันนั้นบักม่วง
ไม่หยัง
ปลาไข่กระแซบ แต่ว่าเอาอ่อน
เขาเอาไปปลาอหย่างนี้ มันเป็นปลาอหย่าง
เป็นปลาอย่างพี่น้อง
คือปลาโรสเขาก็แต่ว่าแม่นปลาโรส
บ่แม่นบ่
เออ
เคยเสิร์ชอยู่เดะลืม
เอาแป้งมันออก
จะใครมันบอก เอฟซีมาก
นั่นแหละแต่พระเอกขึ้นมาไปเนี่ย
มาล่ะค่ะ
อ๋อการคนย้ายเที่ยวมะม่วงเอาขึ้นมาฝาก เอฟซี
มาละค่ะมันอยู่ข้างในค่ะ
เอฟซีตัวจริง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าฮ่า
เห็นแต่ในโทรศัพท์โอ้โทรทัศน์เมื่อวานนี้เห็นตัวจริง
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากชุมแพพุ่นเนี่ย
อืม
งวดก่อนไปไปไปหาอยู่ภูเวียง
มา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปหาอยู่ภูเวียง
เดี๋ยวเราไปว่าอยู่ข้างในหมดแล้วค่ะ